นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเกล้า ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัย และขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน โยมนั่งได้ตามสบายนะไม่ต้องพนมมือก็ได้โยม วันนี้ก็เป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนหรือคนจีนแท้ๆนะอย่างอาตมานี่ เรียกว่าจีนแต่บรรพบุรุษ ไม่มีเชื้อสายไทยเลยนะแต่ก็ถือว่าเป็นคนไทยนี่แหละเพราะอาตมาก็เกิดในเมืองไทยแต่ก็ว่ามีเชื้อสายนะมาจากเมืองจีนแล้ววันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนถือว่าเป็นวันปีใหม่ แล้วก็เป็นวันมงคลแห่งปีสำหรับคนจีนที่เหน็ดเหนื่อยกันมาเยอะนะ คนไทยก็เหนื่อยคนจีนก็เหนื่อยแต่ก็เรียกว่าวิถีชีวิตการทำงานอาจจะแตกต่างกันบ้างในบางจุด แต่ทุกคนต้องการความสุขในชีวิตเช่นเดียวกันจึงขวนขวายดิ้นรนเนาะพยายามจะหาประกอบสัมมาอาชีวะ อาชีพที่ชอบนะไม่ได้เบียดเบียนบุคคลอื่นก็ต้อง อาศัยความขวนขวายอุตสาหะของตนแล้วมันก็ผ่านมาแล้วอีก1 ปี แล้วก็ผ่านมาแล้วหลายปีด้วยนะก็เป็นเครื่องให้เราสำรวจตัวเราเองว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย จิตใจของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้าง เป็นกุศลหรืออกุศลมากกว่าเป็นไปในการทำความดี หรือเบียดเบียนบุคคลอื่นมากกว่ากัน นะก็เป็นเครื่องให้เรา ตั้งตนเองในทางที่ชอบเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นมงคลในชีวิตสำหรับวันตรุษจีนเนี่ยไม่ใช่เป็นเวลาไม่ใช่เป็นวันหรือเสื้อผ้าหรือสี แต่เป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญก็คือกุศล สิ่งใดที่จะเป็นปัจจัยให้กุศลเกิดนั่นแหละสิ่งนั้นจะเป็นมงคลสำหรับเรา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสสิ่งที่เป็นมงคลในข้อแรกเลยนะว่าการไม่คบคนพาล การคบแต่บัณฑิต การบูชาบุคคลผู้ที่ควรบูชานี้เป็นมงคลอันสูงสุด คือเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญ แน่นอนนะโยมนะโยมก็อยากจะคบคนดีใช่ไหม คนดีก็อยากจะคบคนดีคนชั่วเขาก็หาคนชั่ว เพราะฉะนั้นเราต้องการความเจริญในชีวิตก็ควรจะประพฤติปฏิบัติตามที่พระผู้มีพระภาคได้แนะนำก็คือการคบบัณฑิต บัณฑิตก็ในที่นี้หมายถึงบุคคลผู้ที่ มีศีลมีคุณธรรม ประพฤติแต่กุศลกรรมเช่นมีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างเงี้ยเป็นบุคคลผู้มีเป็นบัณฑิตบุคคลผู้สดับตับฟังพระสัทธรรมไว้โดยมากก็เป็นบัณฑิตในที่นี้เช่นเดียวกัน แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่า บุคคลรอบข้างของเราหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย เป็นบัณฑิตหรือเปล่าหรือเป็นสัตบุรุษหรือเปล่ามันมีหลายศัพท์นะโยมนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตบุรุษก็ดี บัณฑิตก็ดี นะ กัลยาณมิตรก็ดีก็ล้วนแต่มุ่งหมายถึงจุดประสงค์เดียวกันก็คือบุคคลผู้ยังกุศลให้เกิดขึ้น อยู่บ่อยๆ เป็นผู้ที่มีปัญญาฉลาดในการทำให้กุศลนั้นเกิดขึ้น เป็นบุคคลผู้ประเสริฐ นี่อันนี้ก็เรียกว่าบุคคลดีคนชั่วก็โดยนัยยะต่างกัน เพราะฉะนั้นธรรมะในวันนี้เนี่ยอาตมาจึงนำธรรมะในหัวข้อที่ชื่อว่า ธรรมของอสัตบุรุษและสัตบุรุษหรือจะแปลให้ง่ายก็คือลักษณะของ คนชั่วและคนดีเอาง่ายๆเลยนะ ว่าเราจะสังเกตยังไงว่าเราอยู่ใน ขอบเขตของคนดีหรือคนชั่ว อันนี้ที่นี้เนี่ยจะพูดถึง ใน หัวข้อที่พูดเกี่ยวกับเรื่องการสนทนา เพราะสิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตได้ว่าคนที่เรากำลังคบหาอยู่ด้วยเนี่ยเขาเป็นคนดีหรือคนชั่วเนี่ย ถ้าอยู่ ผ่านๆกันโดยไม่ได้สนทนาเนี่ยเราจะไม่รู้นะ อิริยาบถบางทีมันหลอกได้นะ จนกระทั่งเราได้สนทนามีความใกล้ชิดเราจึงได้รู้ว่าบุคคลที่เรากำลังคบหาอยู่ด้วยเนี่ยเป็นคนดีหรือคนชั่วเพราะฉะนั้นอาตมาจึงได้นำเกี่ยวกับลักษณะของการสนทนาเนื้อหาที่คนดีกับคนชั่วเนี่ยเขาใช้สนทนากันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร นี้เราลองมาดูในลักษณะของคนชั่วก่อน พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการพึงทราบว่าเป็นอสัตบุรุษคือเป็นคนชั่วคนที่ไม่มีคุณธรรมนะ ธรรมสี่ประการนั้นเป็นไฉน ดูลักษณะนะอสัตบุรุษในโลกนี้เรื่องใดเป็นข้อเสียหายของผู้อื่น แม้ไม่มีใครถามก็พร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องนั้น จะกล่าวอะไรถึงเมื่อถูกถามเล่า มีใครซักถามเข้าก็เล่าเรื่องอันเป็นข้อเสียหายของผู้อื่นนั้นอย่างพิสดารไม่ให้ขาดตกบกพร่อง <laughs> ไม่มีอ้อมค้อม พูดให้บริบูรณ์เลยนะ นี้แหละพึงทราบเถิดว่า ผู้นี้เป็นอสัตบุรุษเป็นคนชั่วหมายถึงว่าอย่างไรหมายถึงว่า ชอบเล่าเรื่องเสียหายของคนอื่น ด้วยเจตนาที่ไม่ดีนะ ชอบเหมือนนินทานะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงของคนอื่นแต่ก็ชอบเล่าให้ บุคคลอื่นเนี่ยไปโพลธนาบอกว่าคนนี้บ้านนี้ไม่ดีเลยนะ นินทาแล้วก็ว่าร้าย นะพูดแต่เรื่องเสียหายของบุคคลอื่นเพื่อหวังจะให้เขาทำไมเสื่อมเสียบ้าง เวลาบุคคลเนี้ย พูดเรื่องของ พูดเรื่องเสียของคนอื่นเนี่ยก็ทำให้ตนเองเนี่ยเหมือนดูดีนะ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีเจตนาร้าย ก็หวังปรารถนาจะให้บุคคลอื่นประสบแต่ความทุกข์จึงพูดเรื่องเสียหาย แม้บุคคลอื่นไม่ถามนะตนเองก็พร้อมที่จะเล่าเรื่องเสียหายให้คนอื่นฟัง ป่วยกล่าวไปใหญ่กับเวลามีคนถามใช่ไหม ถามแค่นิดเดียวว่าเธอเมื่อวานฉันเห็นเมื่อวานเนี่ยบ้านนี้ก็ทะเลาะอะไรกันเธอรู้ไหมเท่านั้นแหละเข้าเรื่องเลยใช่ไหมก็สาธยายตั้งแต่ต้นตระกูลไปเลยตระกูลเนี้ยโอ้ยพ่อแม่มันทะเลาะกันทั้งวัน ลูกหลานมันก็ทะเลาะกัน แล้วก็เล่าไปยาวเลยถามแค่นิดเดียวนะพร้อมที่จะแจกแจงรายละเอียดไม่ให้ตกบกพร่องเลย นี่แหละเป็นลักษณะของอสัตบุรุษคือคนชั่ว หวังแต่ให้เขาเนี่ยประสบแต่ความทุกข์จึงพูดเรื่องแต่เสียหายหายของบุคคลอื่นโดยไม่ได้หวังประโยชน์อย่างใดให้เกิดขึ้นเลย อันนี้เป็นข้อหนึ่งนะเราตรงไหม หรือเรามีคนรอบข้างของเราที่เป็นลักษณะแบบนี้ไหม เพราะฉะนั้นบุคคลใดที่เป็นคนชั่วพระองค์ตรัสว่ายังไง ให้อยู่ห่างๆอย่าไปคบ ลักษณะโดยตรงกันข้ามเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ของคนดีนี่เรามาดูลักษณะของคนชั่วอย่างที่สองก่อน อีกประการหนึ่งอาสัตบุรุษเรื่องใดเป็นเกียรติคุณของผู้อื่นคือเป็นความดีของคนอื่นเนี่ยแม้ถูกถามก็ไม่ยอมเผยเรื่องนั้น ไม่ชอบพูดเรื่องดีๆของคนอื่นนะ จะป่วยกล่าวไปใหญ่เมื่อถูกถามเวลาถูกซักถามเข้าก็เล่าเกียรติคุณของผู้อื่นนั้นอย่างย่อๆบกพร่องพูดไม่เต็มพูดอ้อมค้อมไม่บริบูรณ์นี้แหละพึงทราบเถิดว่าผู้นี้เป็นอสัตบุรุษ ทำไมล่ะคนชั่วนะเวลาเรื่องดีๆของคนอื่นก็ไม่ยอมพูดถึงกลัวว่าเขาจะดีกว่าตนบ้าง กลัวว่าเขาจะไปสรรเสริญบุคคลอื่นแทนที่จะมาสรรเสริญตนเอง ก็จึงไม่ค่อยชอบพูดเรื่องดีๆ นะพูดแต่เรื่องชั่วๆนะก็ทีนี้ ในเรื่องดีของบุคคลอื่นเนี่ยก็ไม่เคยประกาศกิตติคุณเลย นะในที่ลับ แม้แต่ในที่แจ้งไม่ยอมพูดเวลาถูกถามว่า เธอเนี่ยเห็นบ้านนั้นน่ะเขาเฉลิมฉลองอะไรกันเธอรู้ไหม ก็พูดนิดๆหน่อยๆก็ไม่รู้สิ ก็เห็นเขาฉลองกันเป็นเรื่องปกติมั้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ไม่ยอมพูดในรายละเอียดว่าทำไมเขาจึงมีความยินดีทำไมเขาจึงเฉลิมฉลองกัน นะ ก็เบี่ยงเบนไม่ยอมพูด นี่อันนี้เป็นลักษณะของคนชั่ว ที่ไม่ค่อยจะประกาศเกียรติคุณของบุคคลอื่นมีความตระหนี่นะอันนี้เรียกว่าตระหนี่ในคำสรรเสริญ ตนเองไม่สรรเสริญจะป่วยกาไปใหญ่จะไปพูดให้คนอื่นฟังใช่ไหม ไม่ชอบที่จะสรรเสริญคุณความดีของบุคคลอื่นเขาเรียกว่าเป็นผู้ตนีในคำสรรเสริญ อย่างที่สองแล้วนะ เรามีส่วนไหม ถ้าไม่มีส่วนก็ภูมิใจนะโยมนะ <laughs> ก็ภูมิใจได้ว่าเราเป็น ไม่ได้มีส่วนของ บุคคลที่เป็นอสัตบุรุษ ทีนี้มาดูอย่างที่สามโยม อีกประการหนึ่งอสัตบุรุษเรื่องใดเป็นข้อเสียหายของตนอันนี้มาเรื่องของตนเองแล้วนะ สองข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของบุคคลอื่น ทีนี้อสัตบุรุษนี่แหละเรื่องใดที่เป็นข้อเสียหายของตนแม้ถูกถามก็ไม่ยอมเปิดเผยเรื่องนั้น จะป่วยกล่าวไปใหญ่เมื่อถูกถามเล่าเมื่อไม่ถูกถามเล่า จะป่วยกล่าวอะไรเมื่อไม่ถูกถาม นะเมื่อถูกซักถามเข้าก็เล่าข้อเสียหายของตนอย่างย่นย่อบกพร่องอ้อมค้อมไม่บริบูรณ์นี้พึงทราบเถิดว่าผู้นี้เป็นอสัตบุรุษ พอทีเป็นเรื่องข้อเสียหายของตนก็ไม่ยอมจะปิปากเลยใช่ไหมเพราะกลัวทำไมกลัวว่าจะโดนต่อว่าบ้างกลัวว่าจะถูก ต่อว่านะหรือจะทำให้ตัวเองเนี่ยดูไม่ดีในสายตาบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเสียหายของตนเนี่ยไม่ชอบเล่าแต่ชอบเล่าเรื่องเสียหายของบุคคลอื่นเพื่อให้ตนเองเนี่ยดูดี แต่เรื่องชั่วๆของตนหรือเรื่องข้อบกพร่องของตนไม่ยอมปิปาก ถึงแม้จะถูกถามนะตนเองก็ด้วยความละอายนะกลัวว่าจะดูไม่ดีก็พูดนิดๆหน่อยๆพูดอ้อมไปอ้อมมาไม่เข้าเรื่องสักที เพราะฉะนั้นแต่บุคคลผู้เป็นบัณฑิตเนี่ยก็พร้อมที่จะเปิดเผยเพื่อปรับปรุงแก้ไข นะเขา คือมันทำไปแล้ว ไม่ต้องกลัวที่จะต้องละอายอีกนะ ก็พร้อมที่จะเปิดเผยแต่คำว่าเปิดเผยเนี่ยก็หมายความว่า คนที่เปิดเผยเรื่องที่ชั่วของตนเนี่ยจะดีทั้งหมดบางคนก็มาอวดกันนะคนชั่วชอบอวดความดีความชั่วของตนก็มีนะ เอ้ยเนี่ยฉันไปขโมยของมา จากในห้างนี้ นะ ห้างโรบินสันสมมตินะไอ้คนอีกคนหนึ่งก็มาทับโอ้ยแกมันอะไรฉันไปขโมย ไปปล้นธนาคารมาเมื่อวาน ว่าสุดยอดกว่าแกอีกก็เอาเรื่องชั่วๆมาข่มกันไอ้อย่างนี้ไม่ใช่บัณฑิตนะก็ยังเป็นอสัตบุรุษเหมือนเดิมนะก็เพราะว่าเอาเรื่องชั่วเพื่อมาข่มกันเท่านั้นเอง แต่บุคคลผู้เป็นอสัตบุรุษนี่แหละก็อายนะไม่ยอมเปิดเผยเรื่องเสียหายของตนเพราะกลัวจะต่ำต้อยอย่างนี้เป็นต้นไม่พร้อมที่จะปรับปรุงตน ผ่านมาแล้ว3ข้อ มาดูข้อที่4โยม อีกประการหนึ่งอสัตบุรุษเรื่องใดเป็นเกียรติคุณของตนแม้ไม่มีใครถามก็เผยเรื่องนั้นขึ้นเอาเอง โชว์เลยโชว์ภูมินะ โชว์ปัญญาคือไม่มีใครถามแล้วอึดอัดมากเหลือเกิน ความรู้มันจะแตกนะ ตนเองก็พยายามจะพูดให้คนอื่นฟังว่าตนเองเนี่ยฉลาดอย่างงู้นฉลาดอย่างนี้มีคุณสมบัติพิเศษอย่างนี้ นี่แหละเป็นลักษณะของอสัตบุรุษ นะชอบประกาศกิตติคุณของตน จะป่วยกล่าวไปใหญ่เมื่อมีคนถามเท่านั้นแหละเวลามีใครมาถามซักถามว่า คุณ เรียนจบอะไรมานะ อสัตบุรุษทั้งหลายก็จะพรรณนาคุณของตนนะเริ่มตั้งแต่ อะไรอะตระกูลวงตระกูลมาเลยนะโอ้ตระกูลของฉันค้าขายมาอย่างนี้อย่างนี้นะฉันก็ มีความสามารถในการค้าขายเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น เวลาถูกซักถามเข้าก็ประกาศกิตติคุณของตนนั้นโดยพิสดาร ไม่ให้ขาดตกบกพร่องไม่อ้อมค้อมบริบูรณ์นี้แหละพึงทราบเถิดว่า เป็นธรรมของอสัตบุรุษ คืออวดคุณนะก็คล้ายๆท่านเปรียบอุปมาเหมือนหญิงสตรีที่งดงามเนี่ย แต่หญิงสตรีเนี่ยชอบเผยอวัยวะให้ชายดูถามว่า กุลสตรีมันหายไปเลยไหม หายไปเลยนะไม่ว่าจะงามแค่ไหนแต่ชอบไปโชว์อะโชว์เนื้อหนังมังสาให้บุคคลให้บุรุษดูเนี่ย ความงามนั้นมันก็สูญสิ้นไป คุณลักษณะของความเป็นกุลสตรีก็หายไปถึงแม้ว่าเขาจะสวยก็ตาม แต่โชว์ในเวลาที่ไม่ควรโชว์ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับบุคคลผู้มีปัญญาแต่ไม่ฉลาดในการนำปัญญาของตนเนี่ยมาใช้สอยเที่ยวเป่าประกาศว่าตนเองมีความรู้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะก็เหมือนคล้ายๆอีกว่า โยมกางเกงในเนี่ยมันมีประโยชน์ใช่ไหมชุดชั้นในกางเกงในแต่มันใส่อยู่ข้างในใช่ไหม มันไม่ต้องไปเปิดเผย แต่บุคคลผู้พิสดารเนี่ยจะเอากางเกงในเนี่ยมาทับกางเกงนอก คล้ายๆซูเปอร์แมนโยมเคยเห็นไหม ซูเปอร์แมนเนี่ยเป็นยอดมนุษย์ที่ประหลาดที่สุดแล้วเอากางเกงในมาใส่ข้างนอกนะ เขาก็จะวิจารณ์กันบ่อยนะบางคนก็ บอกอะไรเนี่ยทำไมยอดมนุษย์นี้ประหลาดมากเลยนะเอากางเกงในมาใส่ข้างนอกสีแดงแป๊ดเลยนะแต่คนก็ชื่นชมใช่ไหมเป็นซูเปอร์แมนเป็นบุรุษนะ เพราะฉะนั้น สิ่งใดที่ควรจะเปิดเผยก็นำมาเปิดเผยสิ่งใดควรที่จะปิดบังในการที่ควรจะปิดบังก็ควรจะปิดบังอันนี้แหละเป็นคุณธรรมของสัตบุรุษของบุคคลผู้มีปัญญาบุคคลผู้ประเสริฐ แต่บุคคลผู้ที่ไม่มีปัญญาคนชั่ว การไหนที่ไม่ควรเปิดเผยก็เปิดเผย การไหนที่ควรจะปิดบัง ก็ไม่ปิดบังนะ ก็ทำสลับสับเปลี่ยนไปกันหมดเลย เพราะฉะนั้นแม้แต่ ความรู้ความสามารถ ก็ควรจะใช้ให้ถูกที่ถูกเวลานะไม่ควรจะไปอวดอ้างสรรพคุณของตนเอง นะจนเกินงาม อันนี้แหละทำสี่ข้อนะก็คือทำไมชอบพูดเรื่องเสียหายของบุคคลอื่น อย่างที่สองไม่ยอมประกาศกิตติคุณของบุคคลอื่น อย่างที่สามข้อเสียของตนไม่ยอมเปิดเผย ข้อสี่ชอบพูดเรื่อง ความดีของตนเองนี่ประกาศเกียรติคุณของตนเองอย่างพร่ำเพรื่อนี่แหละธรรมสี่อย่างนี้เรียกว่าธรรมของอสัตบุรุษทำให้เราพิจารณาได้ว่าถ้าเรามีส่วนแห่ง ความเป็นบุคคลชั่วเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเองแล้ว นะเพราะว่าจะทำให้บุคคลอื่นเนี่ยไม่คบหา และถ้าเรามีเพื่อนสหายที่อยู่ในลักษณะสี่ประการนี้ก็ให้พึงหลีกเลี่ยงซะ เพราะพระองค์ตรัสว่า บุคคลผู้เป็นคนชั่วไม่ควรคบหา นะ อันนี้เรารู้ ธรรมสี่อย่างของคนชั่วแล้วนะของอสัตบุรุษทีนี้เรามาดูในฝ่ายตรงกันข้ามบ้าง ว่าธรรมของสัตบุรุษหรือบุคคลผู้ประเสริฐหรือบุคคลผู้มีคุณธรรมมีศีลธรรมนั้นนะ ธรรมสี่อย่างนั้นคืออย่างไร สัตบุรุษในโลกนี้เรื่องใดเป็นข้อเสียหายของผู้อื่นแม้ถูกถามก็ไม่เผยเรื่องนั้น จะป่วยกล่าวไปใหญ่เมื่อไม่ถูกถาม เวลาถูกซักถามเข้าก็จะเล่าเรื่องอันเป็นข้อเสียหายของผู้อื่นอย่างย่นย่อพูดนิดๆหน่อยๆ ขาดตกบกพร่องพูดแบบอ้อมค้อมไม่บริบูรณ์นี้พึงทราบเถิดว่าเป็น ธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้โกหกนะ บุคคลผู้เป็นสัตบุรุษเนี่ย รู้ในข้อเสียหายของบุคคลอื่นก็จริงแต่เพื่อที่จะไม่ให้เขา เสียหายไปมากกว่านั้น มีเจตนาที่จะป้องกัน การ เขาเรียกอะไรนะซ้ำเติมจากบุคคลผู้เป็นมิตรชั่วใช่ไหม ถึงแม้ว่าจะมีคนถามนะถึงข้อเสียหายของบุคคลอื่นบุคคลผู้เป็นคนดีเนี่ยก็จะพูดเพียงแต่นิดหน่อย เพื่อไม่ให้เขาดูแย่ไปกว่านนั้น นะแต่ไม่ได้ต้องการจะปิดบังความชั่วนะและต่างกันนะ ถึงแม้ว่าเราจะเปิดเผยความชั่วของบุคคลอื่นก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าเราจะเปิดเผยเรื่องชั่วของบุคคลอื่นก็จริงแต่เพื่อต้องการจะให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคือมันเกินความสามารถของเราเช่นเรื่องที่ไม่ดีของบุคคลภายในบ้านอย่างเช่นของลูก ของน้องเป็นเรื่องภายในครอบครัวเราก็นำมาเปิดเผยเพื่อที่จะป้องกันช่วยกันแก้ไขมันต้องดูที่เจตนาของ การนำมาพูดว่าเราจะพูดเรื่องเสียหายของบุคคลอื่นเนี่ยเพราะประโยชน์อะไร ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ไม่ดีของบุคคลอื่นแต่เวลาเราพูดไปแล้วมันจะเป็นประโยชน์หรือผลดีของบุคคลที่กระทำความเสียหายนั้นก็ควรจะพูดเพื่อให้เขาแก้ไขให้เขาปรับปรุง นะเพราะฉะนั้น บุคคลผู้เป็นบัณฑิตเนี่ยก็จะไม่ค่อยพูดเรื่องเสียหายของบุคคลอื่นหรอกนะ ไว้เว้นไว้แต่มันเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆอย่างเช่นในการประชุมสงฆ์ก็ดีบางครั้งก็พูดเรื่องเสียหายเหมือนกันแต่เป็นไปเพื่อการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะของบุคคลเหล่านั้นบางคนเนี่ยไม่สามารถจะพูด ให้เขาแก้ไขได้ในตัวต่อตัวก็ต้องอาศัยพึ่งอาศัยสงฆ์ นะแจ้งข้อเสียหายของบุคคลนั้นเพื่อให้สงฆ์เนี่ยได้ช่วยกัน แก้ไขในบุคคลเหล่านั้นอันนี้ก็ต้องดูของเจตนานะโยม ทีนี้ อย่างที่สองอีกประการหนึ่ง สัตบุรุษเรื่องใดเป็นกิตติคุณของผู้อื่นแม้ไม่มีใครถามก็เปิดเผยเรื่องนั้นต้องการสรรเสริญนะอันนี้เขาว่าไม่ตนี ไม่ตนีในคำสรรเสริญ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อมีใครถามเล่า เวลามีใครซักถามเข้าก็เล่าเรื่องกิตติคุณของผู้อื่นนั้นอย่างพิสดารไม่ให้ขาดตกบกพร่องไม่อ้อมค้อมบริบูรณ์ นี้พึงทราบเถิดว่าเป็นธรรมของสัตบุรุษ เวลาคนดีนะก็พร้อมที่จะพูดความดีของบุคคลอื่นไม่ปิดบังไม่เปิดเผยเลยยิ่งเวลามีใครถามเนี่ยอยากจะเล่าเพราะต้องการให้คุณความดีของบุคคลอื่นเนี่ยกระจรกระจายไปโดยเฉพาะคุณความดีในคุณธรรมต่างๆ พร้อมที่จะบอก นะเปิดเผยให้บุคคลอื่นเนี่ยได้ทราบถึงคุณความดีของคนต่างๆอันนี้ก็เป็นลักษณะของสัตบุรุษ มาดูอย่างที่สามอีกประการหนึ่งสัตบุรุษนั้นเรื่องใดเป็นข้อเสียหายของตน ถ้าเป็นตนเองเนี่ย มีข้อเสียหายอยากจะเปิดเผยไหม คนดีเขายอมเปิดเผยนะ แม้ไม่มีใครถามก็พร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องนั้น จะกล่าวอะไรถึงเมื่อมีใครถามเล่าเวลามีใครซักถามเข้าก็ยอมที่จะเล่าเรื่องเสียหายของตนนั้นอย่างโดยพิสดารไม่ให้ขาดตกบกพร่องไม่อ้อมค้อมบริบูรณ์นี้พึงทราบเถิดว่าผู้นี้เป็นสัตบุรุษ เพราะฉะนั้นลักษณะของสัตบุรุษเนี่ยข้อเสียหายของตนก็พร้อมที่จะเปิดเผย อย่างเช่นพระภิกษุนะเวลามีอาบัติก็ต้องเข้าไปแสดงอาบัติกับบุคคลอื่นเปิดเผย เวลาบุคคลผู้รับอาบัตินะ จะปลงอาบัติเขาก็จะถามบางทีเขาก็ถามนะท่านต้องอาบัติอะไรการถามแบบนี้ไม่ได้เพื่อซ้ำเติมแต่เพื่อที่จะต้องการช่วยเหลือ นะหรือแนะนำในการแก้ไขอาบัติต่างๆ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ไปแสดงอาบัติก็ต้องพร้อมที่จะเปิดเผย ข้อผิดพลาดของตนเพื่อที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เวลาเราพร้อมที่จะเปิดเผยเนี่ยแสดงว่าเรายอมรับความจริงแล้วนะ ยอมรับความจริงถึงแม้ว่ามันจะอาย แต่ความละอายนั่นแหละจะเป็นเครื่องห้ามบาปกรรมถ้าเรามีหิริโอตตัปปะ มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป เวลาเราเปิดเผยไปกับบุคคลอื่น เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากจะทำความผิดแบบนั้นอีกเราไม่อยากต้องมาพูดเรื่องเสียหายของตนเองอีกก็จะเป็นเครื่องป้องกันบาปอกุศลของตนเองได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นอุบายนะบุคคลใดผู้มีปัญญาบุคคลผู้เป็นคนดีทั้งหลายก็พร้อมที่จะเปิดเผยข้อเสียหายของตนเพื่อที่ตนเองจะได้ไม่กลับมาทำซ้ำใหม่อีก ทีนี้มาดูอย่างที่สี่ อีกประการหนึ่งสัตบุรุษเรื่องใดเป็นเกียรติคุณของตนแม้มีใครถามก็ไม่เปิดเผยเรื่องนั้นไม่อยากจะอวดอ้างคุณความดีของตนเอง แต่เมื่อถูกทัก และแต่เมื่อถูกซักถามเข้าก็เล่าเกียรติคุณของตนนั้นอย่างย่นย่อพูดนิดๆหน่อยๆ นะพูดขาดตกบกพร่องอ้อมคอไม่บริบูรณ์นี้แหละพึงทราบเถิดว่าเป็นธรรมของสัตบุรุษคือเป็นธรรมของคนดีนั่นเอง แม้ความดีของตนมีอยู่ก็ไม่เที่ยวอวดอ้างสรรพคุณนะ จะป่วยกล่าวไปยายเวลาสุขซักถามใช่ไหมก็พูดนิดๆหน่อยๆนะ ผมก็พอทำได้ครับอย่างเช่นนะ คุณพอมีความรู้ทางด้านไฟฟ้าบ้างไหม อ๋อก็พอทำได้ครับถึงแม้ว่าตนเองเนี่ยโอ้โหจะมีความช่ำชองนะ ทำการงานอาชีพทางด้านนี้มา ก็พูดแต่เพียงนิดหน่อยว่าผมก็พอทำได้ครับพอที่จะช่วยเหลือท่านได้ท่านมีสิ่งใดที่พอจะให้ผมช่วยเหลือได้ก็บอกพึงบอก แต่ไม่ต้องไปไล่ยาวมานะโอ้ผมจบเกียรติคุณนะผมจบประกาศนียบัตรนะ ปริญญาเอกทางด้านนี้มาเล่ามาสารพัดเลยตอนนี้ ถามนิดเดียวตอบยาวนะ เพราะฉะนั้นก็จะพอเป็นเครื่องสังเกตให้เราเห็นได้ว่าธรรมของบุคคลผู้เป็นคนดีเวลาจะพูดจาเนี่ยก็จะไม่พูดเรื่องเสียหายของบุคคลอื่นพร้อมที่จะประกาศเกียรติคุณของบุคคลอื่น เรื่องเสียหายของตนก็พร้อมที่จะเปิดเผย และก็ไม่ชอบอวดอ้างสรรพคุณความดีของตนเอง ธรรมสี่อย่างนี้แหละชื่อว่าเป็นธรรมของสัตบุรุษหรือธรรมของคนดี เพราะฉะนั้น พระองค์จึงตรัสสรุปท้ายว่าภิกษุทั้งหลายหญิงสะใภ้ในคืนหรือวันที่เขารับตัวมาอยู่ตระกูลของสามี ย่อมมีความละอายกลัวเกรงมากทั้งในแม่ผัวทั้งในพ่อผัวทั้งในสามีทั้งในผัว โดยที่สุดในบ่าวและคนงานคนอาศัย เนี่ยเวลาสังเกตนะเวลาเราไปอยู่ในตระกูลอื่น อยู่ในบ้านอื่นเวลาเราเป็นสะใภ้ใช่ไหม เวลาเป็นคนใหม่เนี่ยจะเป็นคนเคารพนบนอบเหมือนกับพระภิกษุเนี่ย เหมือนกันเลยนะเวลามาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหดีขยันขันแข็งมาสวดมนต์ทำวัดเช้ามาแต่เช้านะขยันขันแข็งมาเข้าเรียนตรงเวลาพออยู่ไปนานเข้าเริ่มรู้หนทางหลบหลีก นะก็เริ่มไม่ค่อยมาสวดมนต์ทำวัดเช้าอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกันเลยพระองค์ก็ตรัสถึงสะใภ้เวลามาอยู่ในตระกูลบุคคลอื่นเนี่ยครั้งแรกก็อ่อนน้อมถ่อมตน จ๊ะจ๋า เวลาผ่านไปคุ้นเคยกันเข้าหญิงนั้นก็กลับตะเพิดแม่ผัวบ้างพ่อผัวบ้างผัวบ้าง กล่าวว่าไปพวกท่านจะรู้อะไร นี่นะ คือว่าอวดสรรพคุณนั่นเองว่าตนเองอยู่นานรู้ดี ท่านอย่ามาพูดอะไรอย่างนี้เลย นะ นี่แหละลักษณะของบุคคลผู้คุ้นเคย ดังนี้ฉันใดภิกษุบางรูปในพระธรรมวินัยนี้ในคืนหรือวันที่ออกจากเรือนมาบวชเป็นบรรพชิตย่อมมีความละอายเกรงกลัวมากในภิกษุทั้งหลาย เวลาบวชใหม่ภิกษุบวชใหม่เนี่ยเวลามีภิกษุใดมาเตือนครูบาอาจารย์เตือนก็ยอมรับฟังนะ ก็ย่อมมีความเกรงกลัวในบุคคลทั้งหลายในภิกษุทั้งหลาย ในภิกษุทั้งหลายในอุบาสกทั้งหลายในอุบาสิกาทั้งหลาย นะคือมีความละอายความเกรงกลัวมีมารยาทที่ดีแม้ที่สุดในบุคคลวัดก็ตาม แต่ต่อมาคุ้นเคยกันเข้าภิกษุนั้นกลับตะเพิดอาจารย์เสียบ้าง นะไปด่าทออาจารย์บ้างว่าอาจารย์จะไปรู้อะไรเท่ากับผม ผมอะ ทำงานมาต้องนานอาจารย์อย่ามาเถียงผมเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เถียงนะอุปัชฌาย์บ้าง บอกท่านจะไปรู้อะไร อย่างนี้เป็นต้นดังนี้เหมือนกันเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักมีใจเสมอด้วยสะใภ้ใหม่ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แหละ นี่แหละเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งมากทีเดียวนะให้เราเนี่ยเป็นตนเป็นบุคคลผู้มีตนเสมอ ไม่ว่าจะในยามเป็นภิกษุใหม่หรือเป็นภิกษุเก่าก็ตาม นะญาติโยมก็เช่นเดียวกันให้เรารักษาระดับของคุณความดีเอาไว้ อกุศลใดที่มีอยู่ก็ทำให้มันลดน้อยลง อกุศลใดที่ยังไม่เกิดก็อย่าให้เกิดขึ้นกุศลใดที่ยังมีอยู่น้อยทำให้มีมากกุศลใดที่มีอยู่แล้วก็เพิ่มพูนพอกพูนให้มากขึ้น บุคคลใดที่เป็นปาปมิตรเป็นมิตรชั่วพึงหลีกเลี่ยง บุคคลใดเป็นบุคคลผู้เป็นคนดีเป็นมิตรที่ดีเป็นกัลยาณมิตรก็ให้พึงคบบุคคลนั้นนี่แหละเราจะได้ชื่อว่ากระทำสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตนั้นให้เกิดขึ้น สำหรับในวันตรุษจีนนี้นะไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายไทยเชื้อสายจีนหรือเชื้อสายใดๆในโลกนี้ก็ต้องการสิ่งที่เป็นมงคลด้วยกันทั้งสิ้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายนะได้ประสบสุขประสบสิ่งที่เป็นมงคลคือเหตุนำมาซึ่งความเจริญแห่งจิตใจคือกุศลนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นธรรมะในวันนี้ในหัวข้อที่ชื่อว่าธรรมของอสัตบุรุษและสัตบุรุษก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีและขออุทิศบุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจะเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร ต่อไปให้โยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุสาธุ